โดยอาจารย์บวรศักดิ์ไม่เห็นด้วยกับมติเสียงข้างมากของสภาและการเอาข้อบังคับของการประชุมสภามาอ้างทำให้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญซึ่งอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าเป็นง่อยแล้วชี้ช่องว่าคนที่คิดว่าสิทธิ์ของตนถูกกระทบสามารถยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ว่ามติรัฐสภาขัดรัฐธรรมนูญตามมาตรา 213 และถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ส่งศาลท่านยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้สินค้าของเรานั้นเราคัดสรรมาอย่างดีคัดกรองมาอย่างดีไม่ดีไม่เอามาขายถ้าหากว่าไม่ดีแล้วไม่มีที่เราจะเอามาเสนอกับท่านผู้ชมเพราะว่าเรานำเสนอความจริงเราก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้ใช้ของที่ดีจริงๆ และทุกๆสินค้าทุกสินน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือทุกๆการยืนหยัดของเราเพื่อนำเสนอความจริงให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไป เรามาดูเรื่องของญัตติสภาที่ทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ต้องเลื่อนออกไปนะคะเริ่มต้นจากคำว่าญัตติกันก่อนค่ะท่านผู้ชมคะคือสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสำนักวิชาการเนี่ยได้ให้ความหมายของคำว่าญัตติว่า ญัตติก็คือข้อเสนอ ที่มีความมุ่งหมายให้สภาลงมติหรือชี้ขาดว่าจะให้ปฏิบัติหรือดำเนินการอย่างไร ซึ่งญัตติถูกเสนอได้เป็นทั้งหนังสือหรือวาจา จะมีผู้รับรองหรือไม่ขึ้นอยู่กับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมนั้น ญัตติเป็นคำนามหมายถึงข้อเสนอเพื่อลงมติ เช่นผู้แทนเสนอญัตติสู่สภาขอให้ที่ประชุมลงมติว่าจะเห็นชอบด้วยหรือไม่ เว็บไซต์สถาบันพระปกเกล้าระบุว่าจากการพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 50 ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรปี 51 และข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาปี 51 แบ่งประเภทของญัตติไว้2ประเภท 1. ญัตติที่ต้องเสนอเป็นญัตติประเภทนี้คือญัตติที่ต้องจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อเป็นหลักฐานยื่นเสนอส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสำคัญเช่นญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นต้น 2. ญัตติที่ไม่ต้องเสนอเป็นหนังสือประเภทนี้สามารถเสนอได้ด้วยวาจาในห้องประชุมส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการประชุมเช่นญัตติขอเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมญัตติขอให้เลื่อนการปรึกษาหารือพิจารณา ส่วนข้อห้ามในการเสนอญัตติเช่นเมื่อที่ประชุมของแต่ละสภากำลังหารือหรือพิจารณาญัตติใดอยู่ห้ามเสนอญัตติอื่นขึ้นมาพิจารณาเว้นแต่จะเป็นญัตติที่ได้กำหนดไว้ให้สามารถทำได้ คำว่าญัตติความหมายเข้าใจง่ายโดยทั่วกันคือข้อเสนอที่เสนอขึ้นเพื่อให้มีการลงมติหรือดำเนินการปฏิบัตินี่คือญัตติ ทีนี้หลังจากกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความการลงมติของรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 213 หรือไม่และแนบท้ายขอให้ชะลอการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ออกไปก่อน ประเด็นนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันค่ะท่านผู้ชมคะว่าจุดเริ่มต้น อาจจะมาจากการออกมาให้ความเห็นทางกฎหมายของนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ อดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่โพสต์ Facebook แสดงความเห็นในเรื่องนี้เมื่อเย็นวันที่ 19 กรกฎาคม หรือไม่ถึง 1 ชั่วโมงหลังจากรัฐสภามีมติ 395 ต่อ 312 เห็นว่าการเสนอชื่อพิธาเป็นการเสนอญัตติซ้ำ ส่งผลให้การเสนอชื่อพิธาโหวตนายกซ้ำอีกครั้งไม่ได้เพราะขัดต่อข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ 41 โดยอาจารย์บวรศักดิ์ไม่เห็นด้วยกับมติเสียงข้างมากของสภา และการเอาข้อบังคับของการประชุมสภามาอ้าง ทำให้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญซึ่งอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าเป็นง่อย แล้วชี้ช่องว่าคนที่คิดว่าสิทธิ์ของตนถูกกระทบ สามารถยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้ ว่ามติรัฐสภาขัดรัฐธรรมนูญตามมาตรา 213 และถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ส่งศาลท่านยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ก็บัญญัติว่าบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นๆขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ก็ดีวิธีการก็ดีเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ดีว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ จากนั้น ก็มีกลุ่มต่างๆทั้งสสพรรคก้าวไกลภาคประชาชนทั้งศรีสุวรรณจันยา ทั้งกลุ่มนักวิชาการ อิสระพรชัยเทพปัญญาบุญส่งชเลธรจากม.รังสิตก็กรูกันไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นนี้รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย17 คำร้อง โดยในคำร้องต่างร้องว่าขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามติของรัฐสภาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 213 หรือไม่ แล้วจนในที่สุดเมื่อวานนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีมติส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นดังกล่าวแล้วก็ให้ศาลชะลอการโหวตนายกรอบ 3 ในวันที่ 27 กรกฎาคมออกไป ซึ่งทำให้มีการจับตาว่าแล้วศาลรัฐจะว่าอย่างไรทีนี้ทางด้านของชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก้าวไกลก็บอกว่าการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินแนบท้ายคำร้องขอให้ชะลอออกไปเนี่ยมันเป็นผลดีไหมในการที่จะไปแสวงหาเสียงมาเพิ่มเติมชัยธวัฒน์บอกว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะลองดูว่าการที่จะเสนอแคนดิเดตเปลี่ยนตัวจากเพื่อไทยแล้วจะมีเสียงสวเพิ่มไหมจะได้ประเมินถูกและหากเสนอซ้ำได้ก็จะเป็นโอกาสว่าเราก็จะได้หาเสียงเพิ่มทั้งฝั่งสวและก็ฝั่งสส อันนี้ก็ชัยธวัฒน์ส่วนอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมและผู้พิพากษาศาลยุติธรรมก็บอกว่าหากตรวจสอบกันจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของศาลปกครองซึ่งก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ไปตรวจสอบระดับการเมืองครม.หรือสภาแต่เมื่อไม่ใช่บทบัญญัติระดับกฎหมายพรบก็ไม่มีอำนาจวินิจฉัยตามมาตรา 48 และ 46 วรรคสุดท้ายกลายเป็นว่าศาลไม่มีอยู่ในเขตอำนาจที่จะรับไว้ในคดีส่วนจะใช้กฎหมายใดเป็นเรื่องรัฐสภาว่าจะใช้กฎหมายอะไรอย่างไรก็ตามถามว่าแล้วศาลรัฐตรวจสอบในประเด็นใดได้บ้างล่ะ อาจารย์มองว่าประเด็นนี้ไม่มีบทบัญญัติในมาตรการใดเลยที่จะให้ไปตรวจสอบข้อบังคับรัฐสภา แย้งกับบวรศักดิ์แล้วนะ เว้นแต่ตรวจสอบร่างข้อบังคับก่อนประกาศใช้เพื่อกลั่นกรองให้รอบคอบกับสภาแต่ถ้าประกาศใช้แล้วไม่มีอื่นใดเลยจะให้ศาลรัฐสั่งให้ระงับ หรือโหวตนายกชั่วคราวไปก่อนไม่ได้ ห้ามศาลใดศาลหนึ่งแต่สามารถสั่งสสหรือสวหรือรัฐมนตรีหยุดทำหน้าที่ได้หากมีความจำเป็น เอาละสิ
แย้งกันแล้ว
เอาละสิแย้งกันแล้วอีลิงตรงนางและท่านผู้ชมคุณเรืองไกรบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับข้องกับรัฐธรรมนูญหลายมาตราเกี่ยวกับกฎหมายหลายฉบับหลายมาตราศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรู้เพราะเคยวินิจฉัยกรณีผู้ตรวจขอให้วินิจฉัยหลายครั้งเช่นตามคำวินิจฉัยล่าสุดใน7ครั้งคำสั่งล่าสุดก็มี7ครั้งวันนี้เรืองไกรส่งหนังสือทาง EMS ถึงศาลรัฐธรรมนูญขอให้ตรวจสอบว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจหน้าที่ที่จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 88 159 และ 272 หรือไม่
อืม
ท่านผู้ชมเข้าใจไหม อาจารย์จรัญบอกว่า ศาลรัฐไม่น่าจะได้นะ
ไม่อยู่ในเขตอำนาจอ๋อ
เรืองไกรส่งเลย ถามเลยเรืองไกรถามเลยว่า ต้อง ไปตรวจสอบ ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีหน้าที่มีอำนาจที่จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐเนี่ยท่านวินิจฉัยอำนาจของรัฐสภาตามที่อ้างกฎหมายมาตรา 88 159 272 โดยอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 2-3 หรือไม่ ให้ไปตรวจผู้ตรวจการแผ่นดิน
อืม
ว่ามีอำนาจในการที่จะส่งให้ศาลรัฐหรือเปล่า อีลุงตุงนางมะ การเมืองอีลุงตุงนางมะมันเหมือนกลุ่มไหมพรมเลยนะที่ดึงออกมาแล้วมันเฮ้ยเส้นสายไปมันอยู่ไหนวะมันอีลุงตุงนางแล้วนะ
อืม
ฉันจะถักผ้าพันคอแล้วนะถักโครเชต์แล้วมัน
ยิ่งเป็นปมเข้าไปใหญ่เป็นพัน
อีลุงตุงนางมะ
อืม
บวรศักดิ์บอกทำได้รีบส่งกันใหญ่เลย
ค่ะ
17 18 คำร้องอาจารย์จรัญบอกไม่น่าจะได้นะเรื่องไกลมาเลยไปตรวจสอบเลยผู้ตรวจการมีหน้าที่ป่ะ
อืม อ่า
ใช่ไหมอิลุงตุงนาง